ล่าลำน้ำเลือด ประพันธ์โดยร้อยหนาม บทที่สอง ระยะห่างระหว่างต้นไทรที่ขัดห่างกับแพไม้อยู่ที่ริมตลิ่งห่างกันไม่ถึงสิบวา แสงจันทร์ในคืนเดือนหงายสาดรัศมีเจิดจ้าสะท้อนผิวน้ำประกายริบระยับ จ่าทหารที่จับจ้องมองไปบนแพไม้จึงเห็นภาพที่ปรากฏขึ้นบนแพได้ค่อนข้างชัดเจน สิ่งที่เขาเห็นนั้นมันกลับเป็นร่างหญิงสาวนางหนึ่งที่นั่งอยู่ริมแพ ร่างที่ขาวนวลสล่างสะท้อนแสงจันทร์เปล่งประกายนวลเนียนผุดผาด ร่างของนางเปลือยเปล่าไร้อาภรณ์ปกคลุมเรือนร่างแม้เพียงน้อยชิ้น เส้นผมดำขลับเปียกชุ่มน้ำสยายลงมาถึงกลางแผ่นหลัง สวดทรงองค์เอวอรชรด้วยสัดส่วนเย้ายวนชวนเคลิบเคลิ้มลุ่มหลง อกอูมปทุมถันที่เหลือบเห็นด้านข้างโดดเด่นงดงามพิลาศล้ำ ในตามเหม่อจ้องมองไปตามกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดอย่างซึมเศร้า สองขาที่แช่อยู่ในน้ำขยับแกว่งไกวอย่างเชื่องช้า ราวกับทอดอารมณ์ให้แผ่วไหวไปตามแรงกระเพื่อมของผิวน้ำที่ระยับไปตามแรงคลื่นและแสงสะท้อนพราวของเดือนดาว จ่าเมฆที่เหลียวมองไปยังร่างของนางคราแรกหัวคิ้วขมวดย่นอย่างคร่ำเคร่งชงนชงายใจต่อการปรากฏตัวของนางแต่คลับคล้ายหญิงสาวนางจะล่วงรู้ได้ถึงสายตาพิศวงของจ่าทหารที่จับจ้องเพ่งพิศ ใบหน้าของนางที่เมื่อครู่เมื่อมองไปตามกระแสน้ำไหลพลันค่อยๆเหลียวมองจ้องมาบนห้างสูงแม้ระยะจะห่างไกล จ่าเมฆกลับเห็นสองตาของนางที่ทอประกายเย้ายวนเชิญชวนได้อย่างกระจ่างชัด ประกายตาที่ฉานฉายคล้ายกำลังกระชากหัวใจให้ลุ่มหลงต่อความงดงามยั่วยวนนั้นฉุดกระชากให้สติสัมปชัญญะของจ่าเมฆคล้ายกับหลุดลอยออกจากร่าง คล้ายตกอยู่ในห้วงแห่งภวังค์ลุ่มหลงงมงายไม่เป็นตัวของตัวเอง เลื่อนลอยคล้ายตกอยู่ในวิมานฝัน ค่อยๆวางปืนไรเฟิลในมือเอาไว้ที่ข้างตัว จากนั้นจึงค่อยๆขยับร่างปีนป่ายลงไปจากห้างสูงอย่างเชื่องช้าแผ่วเบา เมื่อสองเท้าสัมผัสพื้นจ่าเมฆค่อยๆสืบเท้าก้าวเข้าไปหาหญิงสาวที่นั่งอยู่บนแพไม้อย่างเลื่อนลอย รอยยิ้มที่เพลิดเพลินตรึงใจจากสองปรางของนางแทบจะกระชากหัวใจของจ่าทหาร ให้หลุดออกจากร่างอย่างเคลิบเคลิ้มรีบเร่งฝีเท้าเหยียบย่างเข้าไปใกล้หัวใจที่วาบหวามรันจวน จนกระทั่งสองเท้าก้าวมายืนอยู่บนแพไม้อย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่เมื่อจ่าเมฆเดินเข้าไปจนถึงกลางแพ หญิงสาวที่นั่งอยู่ริมแพเมื่อครู่พลางค่อยๆทิ้งร่างลงสู่ผืนน้ำอย่างเชื่องช้า ร่างงามของนางจมหายลงไปใต้ผิวน้ำชั่วครู่แล้วจึงโผล่พรวดขึ้นมาอีกครั้ง เพียงแค่ครึ่งร่างท่อนบนใช้สองมือวางทับลงบนพื้นแพ สองขาเรียวงามสะบัดโบกตีน้ำน้อยๆอย่างสำราญ เงยหน้าที่เปียกชุ่มด้วยหยาดน้ำจงมองจ่าเมฆด้วยรอยยิ้มที่เย้ายวนและสองตาที่เชิญชวน ขยับริมฝีปากงามกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาโดยน้ำเสียงที่นุ่มนวลราวกับกังสดาลว่า เข้ามาหาน้องสิจ๊ะพี่ มาเล่นน้ำกับน้องนะจ๊ะ จ่าเมฆที่สติสัมปชัญญะเลื่อนลอยไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเขายิ้มอย่างลุ่มหลงงมงายพยักพเยิดรับอย่างงมงาย สืบสองเท้าเดินไปที่ริมแพ เข้าไปใกล้กับหญิงสาวทีละน้อยด้วยหัวใจที่เต้นระส่ำวาบหวามจนร้อนวาบในอก แต่ในพลันนั้นก่อนที่ร่างของจ่าเมฆจะทันเข้าไปใกล้กับร่างของหญิงงาม เสียงปืนพันแผดดังกึกก้องสถานคงน้ำพงไพรหนึ่งนัด พร้อมกับร่างอรชรของสาวงามที่สะบัดแรงจนกระเด็นหลุดออกจากแพไม้จมลงสู่ผืนน้ำ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก ร่างของหญิงสาวบอบบางอรชรกลับฟาดโครมดิ้นรนอยู่บนผิวน้ำดังโครมใหญ่ฟาดตัวไปมาอย่างเจ็บปวดสาหัส เสียงน้ำที่แตกกระจายและคลื่นน้ำที่กระเพื่อมสั่นไหวรุนแรงเกินกว่าที่จะเกิดขึ้นได้จากร่างบอบบางของหล่อน เจ้าเมฆรีบกลับขึ้นมาเร็ว ท่ามกลางความแตกตื่นตะลึงพรึงเพริดของจ่าเมฆที่กำลังสับสนต่อสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าต่อตา เสียงของอาจารย์ทรงยศก็แผดดังขึ้นท่ามกลางเสียงร่างใหญ่ฟาดตีน้ำโครมคราม จ่าเมฆเหลียวหน้ากลับไปมองบนห้างสูงอีกครั้งจึงเห็นทุกคนพากันตื่นขึ้นมาและจงมองมาที่ร่างตนเป็นตาเดียว รีบขึ้นมาจากแพเร็วจ่าเมฆรีบขึ้นมาเร็ว นายชัยวุฒิตะโกนร้องบอกออกมาอีกประโยคจากนั้นจึงเห็นร่างสูงของพรานรุ่งที่วิ่งปรีเข้ามากระโจนพรวดลงมาบนแพไม้พร้อมรั้งแขนกระชากร่างที่ยังเลื่อนลอยซึมเศร้าของตนกลับขึ้นมาบนฝั่งอย่างรวดเร็ว แต่ก็น่าแปลกที่ร่างใหญ่ของจ่าเมฆเมื่อถูกพรานรุ่งกระชากรั้งจนสองเท้ากลับมายืนบนฝั่งได้สำเร็จสติสัมปชัญญะของเขาคล้ายกลับคืนมาเป็นปกติ เขาสะบัดมือออกจากการยึดกุมของพรานรุ่งกระชากเสียงกร้าวออกมาอย่างไม่พอใจ อะไรของเอ็งวะไอ้พรานน้อยฉุดข้าทำไมวะ นี่คิดจะเป็นศัตรูกับข้ามันพรานใหญ่ลงเองด้วยอย่างนั้นหรือ แต่พรานรุ่งกลับส่ายหน้าช้าๆตอบกลับไปอย่างใจเย็นว่า ไม่ใช่อย่างนั้นครับนายทหารข้ากำลังช่วยนายทหารอยู่นะครับ หัวคิ้วของจ่าเมฆขมวดย่นอีกครั้งกระชากเสียงออกไปอย่างฉุนเฉียวว่า ช่วยข้าช่วยข้าทำไมวะข้าไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยจะมาช่วยข้าทำไมยุ่งไม่เข้าเรื่อง สีหน้าของพรานรุ่งแปลเปลี่ยนเป็นบึ้งตึงเครียดขึงขึ้นมาบ้างแค่นเสียงออกมาว่า ช่วยอะไรอย่างนั้นหรอครับนายทหาร นายทหารรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังตกอยู่ในอันตรายร้ายแรงถึงชีวิต ไม่เชื่อนายทหารก็ลองมองดูที่ผิวน้ำสิครับ จ่าเมฆที่มีสีหน้าหงุดหงิดฉุนเฉียวแต่ก็เหลียวมองไปทางบนผิวน้ำอย่างเคลือบแคลง และเมื่อเห็นภาพที่ปรากฏขึ้นเบื้องหน้า สองตาของเขาพลันเบิกโพลงแตกตื่นตะลึงลานไปกระทันหัน สิ่งที่เขาเห็นแทนที่จะเป็นร่างงามของหญิงที่เขาเดินเข้ามาหาเมื่อครู่แต่มันกลับเป็นลำตัวขนาดใหญ่ของจระเข้ที่มีขนาดมหึมาไม่ต่ำกว่าห้าเมตรตัวหนึ่ง มันกำลังพลิกลำตัวใหญ่ยักษ์ดิ้นรนไปมาอยู่บนผิวน้ำด้วยความเจ็บปวดก่อนท่อนห้างที่ใหญ่โตฟาดโครมลงมาจนผิวน้ำแตกกระจาย เลือดสดๆย้อมชโลมจนแดงฉานไปเป็นบริเวณกว้าง เฮ้ย นี่มันอะไรกันแน่วะ เมื่อครู่มันไม่ใช่แบบนี้นี่หว่า จ่าทหารอุทานออกมาอย่างแตกตื่นตะลึงลานแต่พรานรุ่งที่ยืนหน้าเครียดคร่ำเคร่งอยู่ด้านข้างเขาเหลือบมองไปทางลำตัวใหญ่ของจระเข้ที่ถูกกระสุนปืนจากคนบนห้างยิงเข้าจุดตายกำลังเริ่มหยุดดิ้นรนไปทีละน้อยจึงรีบกระตุ้นกล่าวออกมาว่า รีบกลับขึ้นไปบนห้างเถอะครับนายทหารด้านล่างนี้มันไม่ปลอดภัยครับ จ่าเมฆที่แม้จะยังสับสนมึนงงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็รู้แล้วว่าสถานการณ์มันไม่น่าไว้วางใจ จึงรีบติดตามพรานรุ่งกลับขึ้นไปบนห้างทันควัน จ่าเมฆ จ่าเมฆลงไปทำไมพรานลบก็กระชับแล้วไม่ใช่หรอว่าห้ามลงไปจากห้างเด็ดขาดจนกว่าฟ้าจะสาง อาจารย์ทรงยศกล่าวถามออกมาเสียงเข้มยังไม่พอใจ แต่จ่าเมฆที่ยังสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกได้แต่อาปากลิ้นแข็งค้างพูดอะไรไม่ออก นายชัยวุฒิจึงกล่าวออกมาอีกว่า จ่าจ่านี่จ่าคิดยังไงทำไมถึงเดินเข้าไปหาจระเข้ที่ลอยตัวอยู่ข้างแพ ตอนแรกที่พวกผมพากันตื่นขึ้นมาแค่เห็นแค่นั้นแหละหัวใจผมแทบร่วงไปอยู่ที่โคนต้นไทร โห จ่านี่โคตรระห่ำจริงๆอาจารย์ทรงยศก็กล่าวเสริมมาอีกว่า นั่นสิ อย่าบอกนะจ่าว่าจ่าไม่เห็นจระเข้อยู่ตรงนั้นแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจ่าลงจากห้างไปทำไม ไหนอธิบายออกมาให้ผมเข้าใจทีสิ จ่าทหารอ้ำอึ้งอยู่พักหนึ่งก่อนจะหลุดปากกล่าวตะกูตะกักออกมาว่า เออ ที่จริงแล้วผมก็ไม่รู้ตัวจริงๆครับอาจารย์ ไม่รู้เลยว่าลงไปจากห้างแล้วเดินเข้าไปที่แพทำไม แต่เท่าที่จำได้ผมเห็นผู้หญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ริมแพ จากนั้นผมก็ไม่รู้สึกตัวเลยครับ ได้สติอีกทีก็ตอนได้ยินเสียงปืนนั่นแหละครับ อาจารย์ทรงยศเหลียวมองหน้าพรานลบแวบหนึ่งแล้วจึงถอนหายใจยาวออกมาอย่างหนักหน่วงกล่าวออกมาว่า กระสุนนัดนั้นเป็นพรานลบนั่นแหละที่ยิงออกไป พวกเราทุกคนมองเห็นกันหมดว่ามีจระเข้ตัวใหญ่กำลังลอยตัวอยู่บนผิวน้ำที่ข้างแพ แต่นายกลับมองเห็นเป็นหญิงสาวไปได้ยังไง มันน่าแปลกจริงๆพรานลบที่เห็นทุกคนบอกกล่าวกันจนหมดสิ้นจึงเอ่ยปากออกมาบ้างว่า ข้าบอกไปแล้วครับว่าป่าหุบหมอกมันเต็มไปด้วยอาถรรพ์ลึกลับดูสิขณะพวกเรายังไม่ทันเข้าไปในอาณาเขตป่าหุบหมอกเลยนะครับ อาถรรพ์ป่าเหล่านี้ก็เริ่มเล่นงานพวกเราแล้ว แต่เอาเถอะครับต่อไปก็ระมัดระวังตัวกันไว้ให้มากยิ่งขึ้นก็แล้วกัน พรานนำทางเอ่ยย้ำในท้ายประโยคซึ่งทุกคนแม้จะมีความคับข้องใจพอต้องการคำอธิบายที่มากกว่านี้แต่พรานลบก็สั่งให้ทุกคนรีบนอนหลับพักผ่อนกันต่อเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงฟ้าก็เริ่มสางสว่างแล้วนั่นเอง ทุกคนเริ่มทยอยเอนหลังนอนหลับกันไปทีละคนส่วนพรานลบนั้นเขารับหน้าที่เป็นยามคอยเฝ้าระวังต่อไปจนตลอดทั้งคืนจวบจนกระทั่งฟ้าใกล้สางเสียงไก่ป่าเริ่มส่งเสียงขันเจ้ยแจ้วรับกันหลายเสียง คณะนักสำรวจจึงค่อยๆทยอยตื่นขึ้นมาทีละคน แสงแรกแห่งอนุโรไทยเริ่มฉาดฉายทีละน้อยจนมองเห็นทัศนียภาพของพงไพรได้ชัดเจน พรานลบจึงบอกให้ทุกคนลงไปจากห้างทันทีหลังจากนั้นพรานรุ่งจึงรีบก่อกองไฟเพื่อปรุงอาหารมื้อเช้าอย่างรวดเร็วเพราะต้องการที่จะเริ่มต้นออกเดินทางกันให้เร็วที่สุดนั่นเอง ในระหว่างที่พรานรุ่งกำลังสารวนอยู่กับการเตรียมอาหารเช้าโดยมีชัยวุฒิเป็นลูกมือคอยช่วยหยิบจับจิปาถะ อาจารย์ทรงยศจึงเอ่ยชักชวนพรานลบให้ไปสำรวจที่แพไม้ เนื่องจากยังสงสัยเคลือบแคลงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน พรานลบเดินนำหน้าหัวหน้าคณะเข้าไปยืนอยู่ที่บนแพด้วยฝีเท้าที่มั่นคง ผิดกับอาจารย์ทรงยศที่สองขายังสั่นเทาอยู่บ้าง เนื่องจากบังเกิดความระแวงต่อจระเข้ตัวใหญ่เมื่อคืนที่โผล่ออกมาอย่างเป็นปริศนาและเกือบจะลากจ่าเมฆไปเป็นเหยื่อนั่นเอง พรานลบเหลียวชำเลืองมองอาการของหัวหน้าคณะเว็บหนึ่งจึงเข้าใจต่อท่าทีที่แสดงออกมาได้เป็นอย่างดี จึงกล่าวออกมาเสียงราบเรียบเพื่อให้คลายความวิตกว่า ลงมาเถอะครับนายจระเข้ตัวเมื่อคืนมันถูกกระสุนของข้ายิงเข้าจุดตาย เวลานี้คงถูกกระแสน้ำพัดลอยไปไหนต่อไหนแล้วครับ อีกอย่างนะครับ จระเข้ตายมันทำอันตรายเราไม่ได้หรอกครับ อาจารย์ทรงยศยิ้มแห้งอย่างกระดากที่พรานนำทางล่วงรู้ได้ถึงความหวาดระแวงของตนแต่ก็ตอบกลับมาว่า ผมไม่ได้กลัวไอ้จระเข้ตัวเมื่อคืนหรอกพรานแต่ที่หวั่นใจเป็นเพราะผมยังระแวงไม่รู้ว่าละแวกนี้ยังมีจระเข้ตัวอื่นอยู่อีกไหม หรือหากว่ามีมันจะมีมากมีน้อยและจะเป็นอันตรายต่อพวกเราหรือเปล่า มีแน่นอนครับนายแม้ว่ากระแสน้ำในแม่น้ำสายนี้จะเชี่ยวกรากแต่มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกจระเข้ที่อาศัยในแม่น้ำสายนี้มันสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ พรานลบตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบจนอาจารย์ทรงยศมองไม่เห็นเขาความหนักใจเป็นกังวลแม้แต่น้อย จากนั้นจึงได้ยินพรานนำทางกล่าวออกมาอีกว่า ลงแพกันต่อไปอีกสักเกือบสองชั่วโมงก็จะเข้าสู่อาณาเขตป่าหุบหมอกกันแล้วล่ะครับแต่สิ่งที่พวกเราต้องระวังตัวกันให้มากที่สุดนั่นก็คือก่อนที่จะเข้าสู่ป่าหุบหมอก บริเวณคุ้งน้ำแห่งนั้นมีวังจระเข้ครับ มีจระเข้อาศัยอยู่กันเป็นฝูงใหญ่เลยทีเดียว เมื่อจบประโยคของพรานนำทางใบหน้าของอาจารย์ทรงยศถึงกับถอดสีย้อนถามออกมาเสียงสั่นเทาว่า แล้วยังไงจระเข้ฝูงนั้นมันจะไม่โจมตีแพเราหรือยังไง พรานลบตอบออกมาอย่างทันควันแบบมั่นใจโดยไม่หยุดยั้งครุ่นคิดว่า ผมเชื่อว่าไม่ครับหากพวกเราเพียงแค่ล่องแพผ่านกันไปเงียบๆอย่างปกติโดยไม่สร้างความแตกตื่นต่อพวกมัน อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับป่าแถบนี้อุดมสมบูรณ์คับคั่งไปด้วยสัตว์ป่าที่หลากหลาย อาหารของกุมพีเหล่านี้จึงมีอยู่มากมาย ผมเชื่อว่ามันไม่มองพวกเราเป็นอาหารแน่นอนครับเพียงแต่อย่าไปสร้างความแตกตื่นให้พวกมันก็พอ เมื่อได้รับคำยืนยันที่หนักแน่นจากปากของพรานนำทางอาจารย์ทรงยศจึงเริ่มคลายใจได้บ้าง ทั้งสองจึงเดินกลับไปสมทบกันที่โคนต้นไทรลงมือจัดการกับอาหารมื้อเช้ากันจนอิ่มหนำแล้วจึงพากันล่องแพ เดินทางกันต่อทันที ล่วงเลยเข้ายามสายแพไม้ล่องเข้าสู่โค้งน้ำกว้างขวาง จ่าเมฆที่ยืนจ้องมองสำรวจทัศนียภาพสองฟากฝั่งอยู่ทางด้านหัวแพ พลันนั้นเขาสังเกตเห็นพงหญ้าริมตลิ่งทางด้านซ้าย แหวกลู่เป็นทาง จากนั้นจึงเห็นลำตัวขนาดใหญ่ของจระเข้มหึมาที่กำลังเคลื่อนตัวลงสู่ผิวน้ำอย่างฉับไว จนบังเกิดระลอกคลื่นสั่นกระเพื่อมเป็นวงกว้าง จ่าเมฆรีบสะบัดไรเฟิลคู่มือประทับเล็งไปตรงตำแหน่งที่เห็นเจ้ากุมพีพุ่งตัวลงน้ำ แต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตัดสินใจประการใด ริมตลิ่งทางด้านขวาพลันได้ยินเสียงน้ำแตกกระจายสากกระเซ็นเป็นวงกว้างหลายครั้ง คล้ายมีวัตถุขนาดใหญ่ร่วงลงสู่ผิวน้ำ เมื่อเหลียวหน้ากลับไปมองทางต้นเสียงก็พบเห็นเหล่ากุมพีอีกหลายตัวที่กำลังคืบคลานพาลำตัวทะยานลงน้ำอีกนับสิบ ทั้งสองฟากของฝั่งแม่น้ำพวกมันเหล่านั้นค่อยๆแหวกว่ายตรงปรีมุ่งมายังแพไม้อย่างแช่มช้าอหังการสมกับเป็นมัจจุราชนักล่าเจ้าแห่งสายน้ำที่ดุดันและอำมหิต จระเข้มันว่ายน้ำมาหาแพเราเต็มไปหมดเลยครับอาจารย์ นายชัยวุฒิรีบโพล่งลนลานกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นพร่าหวาดกลัวไม่เห็นฝูงจระเข้ที่มีจำนวนมากกว่าสิบตัวขึ้นไปค่อยๆแหวกว่ายกรูกันเข้ามาหาแพ อย่างประสงค์ร้าย อาจารย์ทรงยศนักโบราณคดีก็จับจ้องเพ่งมองพฤติกรรมของบรรดาเจ้าแห่งสายน้ำโดยหัวใจที่เต้นระทึกโครมคราม โดยไม่มีคำพูดใดหลุดเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากแต่จ่าเมฆที่ยืนประทับปืนไรเฟิลอยู่ที่หัวแพ เขากระชากเสียงกร้าวออกมาอย่างเดือดดาลว่า ไม่ต้องกลัวครับอาจารย์คุณชัยวุฒิแสดงว่าคุ้งน้ำแห่งนี้เป็นถิ่นอาศัยหากินของพวกมันจึงรวมกลุ่มกันเป็นฝูงใหญ่ขนาดนี้ แต่หากเราได้ยิงมันทิ้งหลายตัวแล้วก็จระเข้ที่เหลือก็จะเปลี่ยนเป้าหมายการล่าหันไปกัดกินเนื้อพวกเดียวกันเองแล้วจะละความสนใจจากพวกเราไปเองครับ เมื่อกล่าวจบส่วนหน้าของปืนไรเฟิลจับไปที่จระเข้ใหญ่ตัวหนึ่งที่แหวกว่ายเข้ามาใกล้กับแพมากที่สุด เมื่อมั่นใจแล้วนิ้วที่แตะอยู่ที่ไกปืนจึงค่อยๆรั้งเข้าหาตัวอย่างแช่มช้าบรรจงทีละน้อย แต่ก่อนที่จ่าเมฆจะทันได้ลั่นไกส่งกระสุนออกไป เสียงพรานลบพรานตวัดห้ามออกมาเสียก่อนว่า อย่ายิงครับจ่าอย่ายิง ไม่ทันการเสร็จแล้วเสียงปืนแผดดังกึกก้องสะท้านสะเทือนไปทั่วคุ้งน้ำ ลำตัวใหญ่ของจระเข้ที่ตกเป็นเป้ากระสุนมันสะบัดส่วนหัวรุนแรงเมื่อกระสุนปืนเจาะทะลุทะลวงเข้ากลางระหว่างสองตาของมันอย่างแม่นยำ ลำตัวใหญ่ของมันพลิกวูบดิ้นรน ส่วนหางขนาดใหญ่ฟาดตีผิวน้ำดังโครมครามหลายครั้งจนบังเกิดระลอกคลื่นรุนแรงจนกระทั่งแพไม้เอียงสั่นไหวโคลงเคลง คนบนแพต่างพากันเสียหลักล้มกระแทกกันระนาวไม่เว้นแม้กระทั่งพรานลบและพรานรุ่งที่กำลังค้ำถ่ออยู่ทางท้ายแพ จ่าเมฆถึงกับเสียหลักล้มกระแทกพื้นแพอย่างหนักหน่วงส่วนหัวหน้าคณะที่นั่งอยู่ตรงตำแหน่งกลางแพมีหลักยึดที่มั่นคง ร่างท้วมของเขาจึงเพียงแค่ส่ายโอนเอนเท่านั้นแต่นายชัยวุฒิที่หน้าแตกตื่นตะลึงอยู่ทางด้านข้างยังไม่ทันได้ระวังตัว ร่างจึงกลิ้งคลุกๆไปถึงริมแพแทบจะพลัดตกลงไปในน้ำอยู่รมร่อ ดีที่พรานลบทิ้งไม้ค้ำถ่อถลันเข้ามาช่วยฉุดรั้งดึงเอาไว้ได้ทันท่วงที เมื่อช่วยรั้งร่างนายชัยวุฒิเอาไว้ได้แล้วพรานลบจึงร้องสั่งพรานรุ่นทันควันเสียงรัวเร็วว่า ไอ้รุ่งพาแพเคลื่อนไปอย่าหยุด พรานรุ่งที่ได้ยินคำสั่งของพรานลบเขารีบกระชับไม้ค้ำถ่อบังคับแพให้ลอยพุ่งไปเบื้องหน้าโดยสติและสัญชาตญาณที่ฉับไว ส่วนทางด้านของจ่าเมฆที่ประคองตัวผุดลุกขึ้นมานั่งได้อีกครั้งเขารีบกระชับปืนในมือแน่นขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแค่นเสียงกร้าวออกมาอย่างพลุ่งพล่านเดือดดาลว่า ไอ้จระเข้ระยำพวกมึงตายสิเถอะ เมื่อได้ยินเสียงจ่าเมฆแค่งคำรามออกมาอีกครั้ง พรานรบรีบเหลียวหน้าไปมองทันควัน อาปากส่งเสียงห้ามปรามออกมาอีกครั้งด้วยโทสะที่เริ่มคุกรุ่น จ่าอย่ายิงเขาบอกว่าอย่ายิงไงล่ะ ปะโถ ไม่ได้ยินหรือไงวะ แต่มันก็ไม่ทันท่วงทีเสร็จแล้ว เมื่อกระสุนนัดที่สองของจ่าเมฆลั่นออกไปอย่างรวดเร็วเจาะทะลวงลำตัวใหญ่ของจระเข้ขนาดใหญ่อีกตัวที่ว่ายปรี่เข้ามาประชิดที่ริมแพอย่างอหังการจนมันดิ้นพล่านน้ำแตกกระจายสาดกระเซ็นขึ้นมาบนแพจนเปียกชุ่มโชกท่วมไปทั้งตัว พรานลบรีบพลุนพลันพุ่งเข้าไปประชิดจ่าร่างใหญ่อย่างพลุ่งพล่านใจ ยื่นสองมือออกไปกระชากปืนไรเฟิลที่อยู่ในมือจ่าเมฆเอาไว้ หวังจะช่วงชิงเพื่อหยุดพฤติกรรมรุนแรง แต่จ่าทหารก็แข็งแรงอยู่ไม่น้อยเขาออกแรงรั้งเอาไว้สุดฤทธิ์สะบัดเหวี่ยงกันไปมาอยู่ทางหัวแพจนเกือบจะพลัดตกลงไปจากแพด้วยกันทั้งคู่ จนกระทั่งได้ยินเสียงปืนที่ดังแผกก้องขึ้นหนึ่งนัด ดังสะท้านสะเทือนจนแสบก้องโสต จ่าทหารและพรานลบพากันหยุดชะงักค้างไปในบัดดล เหลียวมองกลับมาตรงตำแหน่งกลางแพจึงเห็นอาจารย์ทรงยศ ที่ในมือกำด้ามปืนพกสั้นสิบเอ็ดมมเอาไว้แน่น ปลายกระบอกชี้ขึ้นฟ้า ควันขาวกรุ่นยังลอยอวนอยู่ปลายกระบอกเป็นที่ยืนยันประจักษ์ชัดเจนว่า กระสุนที่ยิงออกมาเมื่อครู่เป็นฝีมือหัวหน้าคณะนั่นเอง หยุดบ้ากันได้แล้วทั้งสองคนนั่นแหละ กำลังหน้าสิ่วหน้าขวานตกอยู่ในอันตรายจนแทบเอาชีวิตไม่รอดยังมาทะเลาะกันอีก ทั้งสองคนจึงค่อยๆยันร่างลุกขึ้นมานั่ง จ่าเมฆชิงประท้วงออกมาเสียก่อนว่า ก่อยพรานหน้าโง่คนนี้สิอาจารย์อยู่ๆก็พุ่งมาแย่งปืนจากมือผมสงสัยจะหวาดกลัวจนเสียสติไปแล้ว อาจารย์ทรงยศเหลียวมองจ้องเขม็งที่ใบหน้าของพรานนำทาง คล้ายมีหลากหลายถ้อยคำที่ต้องการถามไถ่แต่พรานลบก็โพล่งออกมาเสียก่อนว่าที่ข้าแย่งปืนในมือของนายทหารนั่นก็เป็นเพราะว่าวิธีการของนายทหารมันใช้ไม่ได้ผลกับจระเข้ที่อาศัยอยู่ที่คุ้งน้ำแห่งนี้ครับ จระเข้พวกนี้มันดุร้ายและมีพฤติกรรมประหลาด หากมันกินอิ่มหนำมันจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกเรานอกเสียจากจะไปทำร้ายพวกมันก่อนเท่านั้น และคราวนี้ล่ะบรรลัยแน่พวกมันไม่ยอมปล่อยเราไปโดยง่ายดายแน่นอนครับ แต่จ่าเมฆก็กล่าวโต้แย้งออกมาเสียงหนักอย่างไม่ยอมกันว่า มันจะไม่โจมตีแพเราได้ยังไงเอาที่ไหนมาพูดเมื่อครู่ไม่เห็นหรือพวกมันพากันโดดลงน้ำว่ายมาหาพวกเรานับสิบแต่ละตัวเกือบจะถึงแพเราอยู่รอมร่ออยู่แล้ว พรานลบรีบเหลียวหน้าหันควับกลับไปจ้องหน้าจ่าทหารอย่างจริงจังกระแทกเสียงหนักออกมาว่า นั่นมันเป็นเพียงพฤติกรรมที่แสดงความข่มขู่ต่อผู้ที่บุกรุกเข้ามายังถิ่นฐานแหล่งอาหารของมันเท่านั้น หากเราไม่แสดงพิรุธล่องแพกันอย่างเงียบเชียบเมื่อมันรับรู้ว่าเราไม่เป็นอันตรายคุกคามต่อพวกมัน มันก็จะพากันผลักจากกันไปเอง เขาหยุดนิ่งเงียบไปเล็กน้อย กาดสายตามองเหล่าฝูงกุมพีนับสิบ ที่แหวกว่ายเข้ามารายล้อมแพเอาไว้อย่างแน่นหนาแค่นเสียงหนักออกมาว่า แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วครับพวกพ้องของมันถูกทำร้ายมันไม่ปล่อยเราไว้แน่ เมื่อได้ยินประโยคที่หนักแน่นจริงจังของพรานลบคณะนักสำรวจทุกคนต่างรู้สึกเย็นเยียบไปจนถึงไขสันหลัง เหลียวมองไปทางคุ้งน้ำก็เห็นจริงตามที่พรานลบกล่าวออกมาพอเวลานี้เต็มไปด้วยเหล่าจระเข้อีกหลายตัวที่เริ่มแหวกว่ายเข้ามาสมทบกันอย่างหนุนเนือง แต่หาได้มีทีท่าจะเข้าไปกัดกลุ่มรุมกินเนื้อหนังของพวกเดียวกันที่ถูกยิงตายไปแม้แต่น้อย ซึ่งผิดไปจากความคาดหมายของจ่าเมฆที่คิดไว้ตั้งแต่ต้น แล้ว คราวนี้เราจะยังไงล่ะพราน ผมผมยังไงก็ไม่อยากตายนะรีบคิดหาวิธีเอาตัวรอดให้เร็วเถอะ นายชัยวุฒิโอดครวญออกมาอย่างตื่นกลัว พรานลบเหลียวมองไปรอบคุ้งน้ำอีกครั้งจากนั้นจึงตัดสินใจกล่าวออกมาอย่างเด็ดเดี่ยวว่า ในเมื่อเหตุการณ์มันบานปลายมาจนถึงขั้นนี้แล้ว ถ้าอย่างนั้น ก็ต้องเลยตามเลยครับ กล่าวจบจึงมองสำรวจหัวหน้าคณะกับนายชัยวุฒิอีกครั้งแล้วจึงเน้นย้ำสำทับออกมาเสียงรัวเร็วปรือว่า นายทั้งสองคนมีปืนพกสั้นเดี๋ยวช่วยกันยิงสกัดผู้จระเข้ที่ขวางหน้าเอาไว้นะครับนายทหารด้วย เดี๋ยวข้ากับเอรุ่งจะช่วยกันนำแพกลับขึ้นฝั่ง อย่างน้อยมันก็เป็นหนทางรอดที่ดีที่สุด ดีกว่าการที่ลอยแพอยู่กลางน้ำท่ามกลางฝูงจระเข้ครับ เอาเอาว่าไงก็ว่าตาม หัวหน้าคณะเอ่ยปากกล่าวเสียงสั่นอย่างคล้อยตามเพราะเนื่องจากไม่เห็นวิธีอื่นที่ดีไปกว่านี้เช่นกัน ส่วนจ่าเมฆตัวต้นเหตุแม้สีหน้าเขาจะคร่ำเคร่งตึงเครียดแต่สถานการณ์ที่คับขันเวลานี้ก็บังคับให้คนทั้งหมดต้องร่วมมือช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง พรานลบเมื่อสั่งการเสร็จสิ้นจึงรีบถลาไปทางท้ายแพคว้าไม้ค้ำถอดจ้วงลงไปในน้ำกระชากเสียงหนักออกมาว่า เร็วไอ้รุ่งช่วยกันพาแพไปที่ริมตลิ่งด้านซ้าย ครับลุง พรานรุ่งรับคำอย่างเชื่อฟังแม้จะมีอากัปกิริยาที่ลนลานอยู่บ้างก็ตามมันรีบจ้วงไม้ค้ำถ่อลงน้ำเพื่อบังคับแพไม้ให้ลอยเคลื่อนกลับเข้าริมฝั่งให้เร็วที่สุด